ร้อนมากเลย ห้าห้า เส้นเล็กหนึ่งถุง จ้าธรรมดาอืมเปิดทุกวันค่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับอืม พูดภาษาอะไรกันวะเนี่ย
นะ ภาษาต่างประเทศ โอ้ซื้อเบอร์แบงค์พันจวดจวดจวด
อืม
เรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ใส่เหรียญไปจ้ะ โอ้โหพี่
ไปตรงไม่เคยถูก
หมูร้อยแปดสิบค่ะ อันนี้ต้องเข้าใจนะคนหัวอก
อ๋อครับ
แต่เล็กเด็กเอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มเอ๋ สั่งทุกวัน ที่บ้านหนูหมูโลร้อย ไหนอันนี้หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
อ๋อ
โน่คุณนายก็ไปซื้อแล้ว
โอ้ ไวเนาะ
โอ้กินไม่ไม่ไม่ยอม
ไม่ แคบหมูหนึ่งใช่ไหม เออ
เลือดออกข่าวหวานเลย
ขาย ว่างๆ <laughs> ยำสามถุงอันนี้ถั่วนี้คั่วเองนะ
อืม
ไม่ใช่คั่วไม่ใช่
ราคานะ
ย่างค่ะย่างค่ะพี่
แน่นอนจริง
เห็นไหมน้ำเนี่ยต้องเดือดเดือดเดือดแบบนี้เลยใช่
ใช่ไหม
น้ำต้องเดือดตลอด
ฮะ
อ่าผักแพงกว่าหมูอีกนะคะ
เหรอ
ผักชีโลสองร้อยสองร้อยห้าสิบ
โอ้
อ่าถั่วฝักยาวโลแปดสิบ
อืม
ใช่อ่า อืม
หมูราคาเท่าไหร่
หมูสันนอกอะโลร้อยแปดมันมันหลายราคาไงหมูบดก็อีกราคาหนึ่งตับก็อีกราคาหนึ่ง
แล้วกระทบยอดขายไหม
เออกระทบค่ะ
แล้วนี้ปรับราคาขึ้นไหมช่วงนี้
ไม่ได้ปรับค่ะ
ไม่ได้ปรับแต่ที่ขายจะถ้วยเท่าไหร่จานเท่าไหร่
ใช่ ถ้วยธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบมันมีหลายราคาเออแล้วแต่ลูกค้าสั่งด้วยบางที
อืม ถ้าทำไมถึงไม่ไม่ไม่ขึ้นราคาเพราะว่า
เออ บางทีสงสารผู้บริโภค
อืม
อยากให้เขาได้กินแบบของราคาถูกอ่า
มีคุณภาพเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ผักตอนนี้ราคาเท่าไหร่ผักชี
ผักชีโลสองร้อยห้าสิบ
แล้วก็
จะมีผักชีค่ะขึ้นช่ายโลละแปดอ่าขึ้นช่ายนี่โลละร้อย
ผักชี กล้วยช่ายเท่าไหร่ โอ้
ชีฝรั่งโลละร้อยผักชีสองร้อยห้าสิบ
โอ้ อืม
ค่ะแล้วกระเทียมขาวเนี่ยแพงมากจากเมื่อก่อนนะสี่สิบบาทห้าสิบบาทตอนนี้กระเทียมกระเทียมไทยอ่ะโลหนึ่งประมาณเก้าสิบห้าบาท
นั่นเหรอ
ใช่ค่ะแค่บางช่วงมันก็จะลดลงมาแต่ช่วงนี้มันแรงเนาะมันแรงนานไงที่ว่ามันแพงเพราะผักมันแพงอ่ะเพราะว่ามันแรง
อืม อืม